สี่อย่างที่ควรเฮ็ดเมื่อน้ำท่วมเรือน ฮู้บ่ว่าในหน้าฝนยามน้ำไหลเข้าบ้าน สิ่งสำคัญที่สุดที่ควรเฮ็ดบ่แม่นการเก็บของหนีน้ำ แต่คือการตั้งสติ และก็ฮู้ว่าควรเฮ็ดอิหยังให้เร็วที่สุด และก็มีสี่แนวที่ควรเฮ็ดทันทียามเกิดน้ำท่วมดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตัดไฟฟ้าทันที สอง เตรียมของจำเป็นใส่ถุงยังชีพ สาม อพยพขึ้นไปพื้นที่ปลอดภัย หรือว่าขึ้นไปอยู่หม่องสูงให้เร็วที่สุด สี่ ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานของรัฐหรือว่าช่องทางที่เชื่อถือได้ แจ้งเหตุด่วนสาธารณภัย ต้องการขอความช่วยเหลือ โทร สายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ เด้อ ผลิตชุดข้อมูลโดยกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง กรมประชาสัมพันธ์